สวัสดีครับ พี่น้องนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญ FC ที่ติดตามช่องสมาคม ชาแนล ทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำเหรียญที่ขายได้ ราคาเกินหน้าเหรียญ ก็มีช่อง รับซื้อ อยู่ 3 ช่องนะครับ ที่ ช่องสมาคม ชาแนล เคยขายมาโดยตลอดเป็นประจำนะครับ กับ 3 ช่องนี้ ในส่วนของเหรียญนะครับ แบบไหนขายได้นะครับ ก็จะให้ดูไปทีละเหรียญทีละเหรียญนะครับ สุดท้ายก็ ขายได้อย่างไร เป็นเพราะสาเหตุอะไรถึงขายได้ ก็จะมาสรุปกัน นะครับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกก็ชนิด 10 บาท พระเศียรใหญ่ ปีพ.ศ. 2553 นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ขายประจำ เหรียญละ 30 บาท นะครับ ต่อมานะครับก็ หลังครุฑ นะครับ เหรียญ ธนาคารแห่งแรก ของประเทศไทยด้านหน้า รัชกาลที่ 5 กับรัชกาลที่ 9 ด้านหลังก็จะเป็นครุฑ นะครับ เหรียญนี้ก็ช่องสมาคม ชาแนล ขายเหรียญละ 100 บาท นะครับ ต่อมานะครับ ชนิด 10 บาทอีกเหมือนเดิม นะครับ ปี 44 2544 นะครับ เหรียญปีนี้ก็ ขายในราคา 15 บาท 15 ถึง 20 บาทนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2544 นะครับ นี่ก็เหรียญปี 44 อันนี้ก็ปี 53อันนี้ก็ปีพ.ศ. 2534 นะครับ เหรียญนี้ก็ช่องสมาคม ชาแนล ขายมาตลอดเช่นกัน เหรียญนี้ก็ขายในราคา 30 บาท นะครับ เหรียญนี้ก็ปีพ.ศ. 2553 เช่นกัน เหรียญนี้ก็ 53 เหรียญนี้เหรียญ เรือหงส์นะครับ ปีพ.ศ. 2530 ก็ขายมาประจำเหมือนกัน เหรียญละ 10 บาท กำไรนะเกินหน้าเหรียญ 5 บาทนะครับ 2-3 เหรียญก็ควรเก็บก่อนไม่ควรขาย นะครับ มี 40 50 หรือ 100 ก็น่าขายนะครับ คุ้มค่าส่ง นะครับ อันนี้ก็ขาย ประจำนะครับ แล้วก็มาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แบบ เนื้อเกินมีเรือหรือว่ามีเรือเนื้อเกินนะครับ ขายอยู่ ประจำเช่นกันนะครับ มีเรือนะครับเหรียญละ30 บาท นะครับ เหรียญนี้ก็มีเรือ ปีพ.ศ. 2549 มีเรือ เหรียญละ30 บาทอันนี้เนื้อเกินนะครับเนื้อเกินปีพ.ศ. 2537 นี่ก็30 บาท ขายตลอดขายประจำนะครับมีเรือ นะครับอันนี้ก็ เนื้อเกินปีพ.ศ. 2537 นะครับอันนี้ก็เนื้อเกินปีพ.ศ. 2551 นะครับ ราคา30 บาทเหรียญละ30 บาทเหมือนกันหมดนะครับอันนี้ก็49เนื้อเกินมีเรือ อันนี้มีเรือสองลำมีเรือสองลำนะครับถ้า ขายเป็นหรือขายไปในกลุ่มนะครับ ก็อาจจะมีราคา200 300นะครับสำหรับเรือสองลำนะครับแต่ขายรวมกันนี่ก็ได้เหรียญละ30 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2537 นะครับ พี่น้องดูนะครับถ้าได้เหรียญปีพ.ศ. 2537 ถ้ามีเนื้อเกินตรงนี้นี่ ดูตรงนี้ด้วยนะครับมีรูปสัตว์ แปลกมากนะครับไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงตรงพอสำเภาคำว่าภูมิพลอดุลยเดช รูปสัตว์ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนคล้ายๆกับตัวหมีบ้าง นะครับ ที่กำลังจะตอดเหยื่อ นะครับ มีลักษณะสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อเกิน นะครับ วาระ ต่างๆนะครับ ขายสูงสุดก็เหรียญละ 13-14 บาทถึง15 บาท นะครับ อันนี้ก็ปี37เช่นกันเนื้อเกินเช่นกัน นะครับ ก็ขอแนะนำนะครับเหรียญทั้งหมดตามในคลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆได้รู้จัก นะครับ ว่าเป็นเหรียญที่ขายได้ราคาเกินหน้าเหรียญ นะครับ แต่นะครับแต่ต้องมีเหรียญหลักนะครับแต่ต้องมีเหรียญหลักเหรียญหลักคือเหรียญอะไร เหรียญหลักก็คือเหรียญ ปีพ.ศ. 2541 นะครับต้องมีเหรียญนี้ ถึงจะขายพวกนี้ได้ นะครับย่อยๆพวกนี้ย่อย ปีพ.ศ. 2541 นะครับอย่างน้อยก็2เหรียญ3เหรียญขึ้นไป นะครับหรือมี2เหรียญก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็มีปีพ.ศ. 2542 อีก2เหรียญ3เหรียญก็ถือว่าใช้ได้นะครับสามารถแนบเหรียญย่อยๆพวกนี้ไปได้เหมือนกัน นะครับ ก็อีกหลักๆเหรียญหลักก็อีกชนิดหนึ่ง5 บาทก็ปี46นะครับปี46หรือว่าเหรียญ ที่ เขาต้องการมีคนนิยมนั่นแหละ ในช่องที่เขาประกาศรับซื้อ ส่วนช่องที่รับซื้อส่วนช่องที่ช่องสมาคมชาแนลขายไปเป็นประจำ นะครับ ก็มีอยู่3ช่องนะครับ ก็สามารถเอ่ยชื่อได้อยู่ช่องหนึ่งก็คือช่องของ ป้านาฏคนใจดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญปีพ.ศ. 2541 และปีพ.ศ. 2542 เพื่อนๆก็สามารถนำเหรียญย่อยๆพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น วาระ ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนิด5 บาทเรือหงส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือเกิน มีเรือเนื้อเกินนะครับ มีเรือเนื้อเกินนี่ก็แนบเข้าไปกับเหรียญหลักพวกนี้ ขายได้นะครับเหรียญนี้ก็ อยู่ในหลักร้อยแล้วนะเหรียญ41นี่ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับแนะนำเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้รับรู้ช่องทางของการขายเหรียญนะครับ ติดตามเอานะครับช่องไหนติดตามทาง YouTube นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ